สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel coma Review นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสีโซโดคาเมนไรเดอร์กันต่ออีกหนึ่งคลิปนะครับต่อจากคราวที่แล้วนะเจ้าตัว Another Excess นะครับ คราวนี้จะเป็นคิวของเจ้า Another ไกมุบ้างนะครับ Another ไกมุน่าจะเป็นตัว character ที่ปรากฏตัวออกมาในซีรีส์ Kamen Rider zi-o อีกแล้วนะครับ ก็จะเป็น Another Rider ที่ได้รับพลังจากคาเมนไรเดอร์ ไกมุนะครับที่จริงๆไม่ได้รับพลังสิเขาเรียกอะไรนะไปแย่งพลังของไกมุมานะครับ แล้วก็ เปลี่ยนตัวเองให้เป็น คาเมนไรเดอร์ปีศาจนะครับในเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ตอนต้นคลิป ผมให้ดูเป็นภาพนิ่งของก่อนจะทำสีเจ้าตัว Another ไกมุไปคร่าวๆแล้วนะครับ ว่ารูปร่างมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอดี มัน <laughs> ตัวนี้จะเหมือนตัว Excess Another Excess นิดนึงก็คือ ติดงานวุ่นวายนิดนึงก็เลยทำให้ไม่มีตอนคลิปเปิดกล่องนะครับ ซึ่งขออนุญาตกระโดดข้ามตรงนั้นไปแล้วกันนะครับ จะได้เป็นการประหยัดเวลาไปด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาให้ดูรายละเอียดของเจ้าตัวโซโดตัวนี้ก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวโซโดของไกมุอนาเตอร์ไกมุตัวนี้นะครับ มันจะค่อนข้างมีปัญหาเยอะอยู่ จริงๆปัญหาไม่ได้เยอะนะ แต่มันจะมีไอ้ปัญหาที่มีอ่ะมันเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่หลวงนิดนึงสำหรับผมนะ ก็คือ อันนี้ต้องขอออกตัวก่อนว่ามันเป็นเฉพาะตัวที่พี่น้องผู้อุปการะส่งมาให้ตัวนี้นะครับ คือตัวอื่นผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอย่างนี้ด้วยกันทั้งล็อตหรือเปล่านะครับที่เจอหลักๆเลย ก็คือตรงหัว <laughs> นี่นะ มันจะแบบ หลุดง่ายอ่ะ ตัวบอจอยตรงนี้นะครับ กับตัวเบ้าข้างในตรงนี้ เบ้ามันจะตื้นๆหน่อย เวลาเสียบเข้าไปแล้วตัวหัวของเจ้าอนาเตอร์ไกมุตัวนี้มันจะไม่ค่อยแน่นเวลาเราขยับนิดๆหน่อยๆมันก็จะหลุดเนี่ยเห็นไหม ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นข้อเสียของเจ้าตัว โซโดอนาเตอร์ไรเดอร์ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับจริงๆคือเท่าที่ผมทำมารู้สึกว่าตรงช่วงหัวของ Another Rider เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากโซโดไรเดอร์ทั่วๆไปก็คือตรงหัวเนี่ยของ Another Rider เขาจะใช้ เป็น ยางในการทำซึ่งผมไม่เข้าใจว่า ลุงบันเขาทำอย่างนี้ทำไมนะครับเพราะว่าจริงๆทำเป็นพลาสติกมาเหมือนเดิมจะดีกว่าแต่นี่มันเหมือน ทำมาให้เป็น พลาสติกเหมือนเป็น PVC หรือออกนิ่มๆเป็นยางๆอะไรเงี้ยมันทำให้มันมีปัญหาเรื่องเวลารับกับบอจอยอะคือถ้าสมมติมันรับกันแน่นพอดีมันก็ดีไปอะไรเงี้ยใช่ไหมมันจะเหมือนช่วยกันบีบอะไรเงี้ยแต่ว่า เนี่ยอย่างในกรณีเนี้ยพอเบ้ามันตื้นไปอะมันทำให้หัวของเจ้าตัวอนาเตอร์ไกมุตัวนี้มันหลุดง่ายนะครับเวลาเล่นนะเล่นไม่สนุกแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเป็นพี่น้องที่เน้นเก็บสะสมโพสท่าในการถ่ายรูปนิดหน่อยอะไรเงี้ยอันนั้นอาจจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเด็กๆอ่ะไม่ชอบชัวร์แหละเพราะว่าเล่นไปหลุดไปเล่นไปหลุดไปมันน่ารำคาญนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ประจวบกับไอการดีไซน์ของเจ้าตัวอนาเตอร์ไกมุตัวนี้นะครับตรงข้างหลังมันจะมีลักษณะของเป็น ผมยาวๆออกมาด้วยเวลาเราจับเวลาเราแตะอะไรเงี้ย มันเลี่ยงไม่ได้ที่จะแบบไปโดนมันแล้วก็เนี่ยก็หลุดอีกแล้วนะครับมันจะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ น่าเสียดายมากเลยนะครับของเจ้าตัวโซโดอนาเตอร์ไรเดอร์ตัวนี้นะครับทั้งที่ความจริงผมว่านะเจ้าตัวอนาเตอร์ไกโมตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ดีไซน์สวยมากๆเลยนะครับแบบสวยแบบ ผมกล้าพูดว่ามันสวยไร้ที่ติเลย <laughs> คือถูกจริตผมอย่างแรงเลยนะครับก็คือแบบตอน Another Fight ผมว่าผมชอบแล้วนะ เจอเจ้าตัว Another ไกโมตัวนี้เข้าไปเนี่ยผมชอบมากๆเลยแหละมันดีไซน์มาอิงความเป็นไกโมอยู่ค่อนข้าง ไม่ได้ทิ้งอ่ะนะครับของเจ้าตัวไกมุธรรมดาเลยแล้วก็ เขาบวกเพิ่มความเป็นแบบซามูไรโบราณเข้าไปด้วยเนี่ยอย่างเกราะอย่างการอะไรประมาณเนี้ยแบบ เหมือนซามูไรผีเลยนะครับมันจะมีเงี้ยงๆออกมา ทั้งเท่และน่ากลัวในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยแบบอารมณ์ประมาณนั้นนะครับเนี่ยอย่างมีเขางอกออกมาตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยแบบ ดูแจ๋วดีแล้วข้างหลังมีผมยาวด้วย <laughs> คือแบบแจ๋วเลยเนี่ยดูปุ๊บมันก็รู้ว่าเป็นเหมือนซามูไรโบราณที่แบบที่เราเห็นตามหนังพวกหนัง ซามูไรต่างๆนานาอะไรประมาณนี้ค่อนข้างเท่แล้วก็เนี่ยอย่างเกราะข้างๆเงี้ยอย่างไกมุเขาจะไม่มีเกราะตรงนี้ออกมาใช่ไหมแต่อย่างของอนาเตอร์ไกมุเนี่ยพอเขาทำตรงนี้ออกมาให้อะไรเงี้ยมันดูสวยดีอะไรเงี้ยคล้ายๆไกมุร่างคาชิโดกิอะไรประมาณนี้แต่ว่าเจ้าตัวนี้มันจะเป็นเหมือนอิงมาจากไกมุร่างแรกธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับก็ ดูแจ๋วนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเสียที่บอกไปนะครับจะมีเล็กๆน้อยๆอย่างพวก ตรงหัวไหล่ตรงเนี้ยตอนแรกเขาติดกาวมาไม่ดีแล้วเวลาเราแปะเข้าไปกับไอตัวล็อกตรงหัวไหล่ตรงนี้มันจะแบะออกจากกันอันนี้ถือว่าไม่ใช่เป็นปัญหาแล้วกันเพราะว่าก่อนทำสี ผมมาแปะกาวเรียบร้อยแล้วมันก็หายไม่หลุดง่ายเหมือนเดิมแล้วนะครับก็ประมาณนี้หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในชุดนะครับของเจ้าตัวโซโดอนาเตอร์ไกมุตัวนี้นอกจากจะให้ตัวมันมาแล้วนะครับตัวหนึ่งแล้วก็จะมีให้ดาบมาอีกเล่มหนึ่ง นี่ประมาณนี้ ดาบก็ทำมาล้อๆกับไอตัว ดาบส้มของไกมุนั่นแหละนะครับแต่ว่าทำให้ดูจริงจังขึ้นสมจริงขึ้นแล้วก็ดูน่ากลัวขึ้นประมาณนี้แล้วก็ให้มือมาเปลี่ยนอีกหนึ่งคู่นะครับตัวที่ติด คู่ที่ติดอยู่เนี่ยกับตัวเนี่ยผมติดเป็นมือกำเอาไว้สำหรับถืออาวุธนะแล้วก็ ตัวที่เป็นมือแถมมาก็จะเป็นเหมือนเป็นมือแบ ประมาณอย่างนี้เลย ให้เราสลับเล่นกันได้นะครับ ประมาณนี้เวลาโพสท่าสวยๆนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดของเจ้าตัว เขาเรียกอะไรปัญหาด้วย แล้วก็ รายละเอียดของเจ้าตัวโซโดตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการทำสีกันเลยนะครับ ตัวนี้ทำสีก็ เหมือนขั้นตอนทุกขั้นตอนธรรมดาผมจะพูดซ้ำอีก <laughs> ดีไหมก็ประมาณว่าเตรียมชิ้นส่วนอะไรให้เรียบร้อยแล้วกันนะตัดพลาสติกออกอะไรที่มันเกินมาอะไรนะครับขัดอะไรมันสักหน่อยหนึ่งให้มันสวยๆนะแล้วก็ไปล้างน้ำยาล้างจานนะครับสองขั้นตอนนี้ ไม่ควรข้ามนะเพราะว่ามันจะเป็นการช่วยทำให้การทำสีต่อๆไปของเราอะในขั้นตอนต่อๆไปอะไรเงี้ย มันจะทำแล้วออกมาดูทำให้งานเราดูสวยขึ้นนะครับดูสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็สีสามารถยึดเกาะกับพื้นผิวได้ดีขึ้นนะครับถ้าไม่ล้างเนี่ยบางทีผิวความมันของชิ้นงานหรือของมือเราอะไรเงี้ยที่ไปโดนอะไรเงี้ยมันจะทำให้สีมันหลุดลอกง่ายอะไรประมาณนี้นะครับก็ เป็นขั้นตอนที่ขอแนะนำว่าอย่าพยายามข้ามดีกว่าล้างสักนิดนึงดีกว่านะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ต่อไปพอเราล้างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็มาทำ พ่นสีรองพื้นนะครับสีรองพื้นคราวนี้ก็ผมจะใช้วิธีการเหมือนกับเจ้าตัว Another Excess เลยนะครับก็คือจะไม่พ่นคือกระโดดข้ามการรองพื้นของโกเบที่เป็นสีขาวไปนะครับเพราะว่าพอเราต้องพ่นสีรองพื้นสีขาวตัวนั้นไปแล้วเราต้องพ่นสีดำอื่นเพิ่มไปอีกทีหนึ่งมันจะทำให้หนาไปนิดนึงก็ ลองทำจาก Excess แล้วรู้สึกว่าสีมันก็ยังเกาะค่อนข้างโอเคอยู่ก็เลยกระโดดข้ามโกเบไปก่อนแล้วก็มาใช้ตัวนี้นะครับตัว Surface Black ของSkull Color นะครับตัวเนื้อสีถึงพ่นออกมาแล้วมันจะออกค่อนข้าง ผิวด้านๆสากๆไปหน่อยนึงอะไรเงี้ยแต่ด้านการยึดเกาะก็ถือว่าโอเคอยู่ก็ใช้ตัวนี้เป็นพื้นไปก่อนนะครับ แต่ว่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ ของเจ้าตัว Another Gaimu ตัวนี้ผมจะไม่ได้ทำเหมือน Excess นะ Excess ผมจะพ่นสีขาวเป็นไฮไลท์ตามตัวไปก่อนเพราะว่าตัว Excess ผิวสีผิวตามตัวเนี่ย มันจะเป็นออกสีชมพูอะไรเงี้ยแล้วก็สีสว่างเยอะนะครับมันทำให้เราต้องพ่นสีขาวลงไปก่อน1ชั้นเพื่อที่จะ เวลาเราพ่นสีจริงลงไปแล้วสีพวกนั้นจะไม่ drop ใช่ไหมนะครับก็แต่ตัวไกมุเนี่ยสีแรกที่ผมทำคือสี metallic blue ตรงนี้นะครับตามตัวมันเนี่ยตามขากางเกงตามอะไรเงี้ย ซึ่งตัวสีน้ำเงินตัวนี้เนี่ยผมต้องการให้มันเข้มอยู่แล้วตาม reference มันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องพ่นสีสว่างลงไปก่อนไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีเงินไม่จำเป็นเลยเพราะว่า อยากได้ความเข้มแบบนี้เราก็สามารถพ่นไอตัว metallic blue ตัวนี้ลงไปได้เลยอันนี้จะเป็น สีของ Skull Color เหมือนกันนะครับเบอร์ M5 ชื่อ Metal Blue ตัวนี้นะครับพ่นเป็นไฮไลท์ลงไปได้เลยสีก็จะออกมาแบบเข้มๆเหมือนในหนังหน่อยนึงนะครับแล้วก็ตามขอบที่เป็นสีดำที่เราไม่ได้พ่นไปมันก็จะ เป็นเกิดเงาขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับก็ต้องใช้ airbrush นะวิธีขั้นตอนนี้คือระบายเองมันทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยอย่างผมจะให้ดูเห็นไหมของ Metal Blue จริงๆของ Skull Color สีเขาก็จะไม่ได้เข้มเท่านะ แต่พอเรา พ่นไปบนพื้นสีดำมันก็จะให้ เอฟเฟกต์ของสีที่ เข้มขึ้นและสวยขึ้นมาแบบเองอัตโนมัตินี่ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นพื้นฐานของการทำสีเหมือนกันนะเรื่องการพ่นสีลงไปบน รองพื้นสีต่างๆ มันก็จะให้เอฟเฟกต์สีนั้นๆ ในการที่แบบเวลาเราพ่นไปแล้วมันจะเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็เรียนรู้ไว้นิดหน่อยก็ดีนะครับสำหรับมือพ่นเพราะว่ามันจะได้ เวลาทำงานอะไรเงี้ยเราจะได้เลือกสีถูกบางสีอะที่เกิดจากอย่างเงี้ยบางทีบางคนไปผสมอะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่า จริงๆเราใช้แบบเนี่ยเราต้องใช้เทคนิคแบบนี้ทำมันถึงจะออกมาสีแบบได้ดั่งใจเราอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้โอเค อันนี้จะเป็นส่วนของสีน้ำเงินนะครับ เป็น metal blue นะครับ ทีนี้ต่อไปสีเกราะเกราะตามตัวเนี่ยผมไปดู ref มานะครับ บางคนที่เขาทำสีไปแล้ว หรือว่าตามอะไรเงี้ยมันจะออกบางคนก็จะทำเป็นสีส้มสดใสเลยนะ เหมือนเป็น candy ส้ม หรือไม่ก็เป็นสีส้มธรรมดาอะไรประมาณนี้แต่บางอันที่คือจริงๆไปเปิดดูในตัวหนังอะไรเงี้ยสีผมว่าผมดูแล้วมันออกเป็นทองแดงทองแดงหน่อยนึงอะไรเงี้ย ก็เลยลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ เป็นสี Skull Color อีกแล้วนะครับ เป็นเบอร์ M9 นะฮะเป็นสี copper ก็คือสีทองแดงนั่นแหละ แต่ว่าทองแดงเนี่ยผมหยิบมาดูแล้ว อันนี้เพื่อนทิ้งซื้อทิ้งมาไว้ให้ตั้งนานแล้ว <laughs> นะครับ ไม่ได้หยิบมาใช้เลยเพราะผมไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้สีโทนนี้เท่าไหร่ เท่าที่ดูเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็น copper ก็จริงแต่มันออกอมส้มๆอยู่แล้วด้วย แต่มันจะเป็นส้มแบบไม่ใช่ส้มสดใสมาก มันส้มเน่าๆหน่อย ซึ่งผมว่ามันใกล้เคียงนะ เท่าที่ดูอะไรเงี้ย ก็เลยลองมาเอามาพ่นดู พอพ่นลงไปเป็นไฮไลท์บนตัวทับบนสีดำอ่ะ มันกลายเป็นเฮ้ยเอฟเฟกต์มันใกล้เคียงเว้ยอะไรเงี้ย ดูแล้วมันใช่อ่ะนะครับ ดูที่ผมบอกว่าใช่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัวนี้ผมมีการใช้สติกเกอร์แปะ เข้าไปตามตัวด้วยอย่าง Another Rider เนี่ย ตัวเก่าที่ผ่านมาก็จะมีการแปะสติกเกอร์ตรงที่มันเป็นปีคศ ที่มันออกใช่ไหมกับตัวชื่อมันนะครับ ตัวไกมุตัวนี้ก็เหมือนกันก็คือจะมีตรงนี้เห็นไหมชื่อ แล้วไอตัว copper ตัวนี้ที่ผมบอกว่าสีมันค่อนข้างเป๊ะเพราะอะไรเพราะเนี่ยดูสติกเกอร์ที่เขาให้มากับสีของ ทองแดงที่พ่นลงไป มันค่อนข้างใกล้เคียงมากๆเลยนะครับ อันนี้คือ พอเราพ่น clear smoke ทำไฮไลท์เอ้ยเขาเรียกอะไรทำ shading เข้าไปหน่อยนึงอะสีมันเลยใกล้เคียงกันเลยเนี่ยเห็นปะ คืออันนี้ถ้าทำเป็น สีส้มนะ ผมว่ามันจะโดด มันจะเกาะตัวนี้มันจะดูแบบแปลก เวลาเราแปะสติกเกอร์ตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันใช้ด้วยกันไม่ได้เลย เพราะสีมันคนละเฉดคนละโทนกันเลยนะครับ ก็ แนะนำพี่น้องว่าถ้าจะทำตัวนี้ให้ใช้ตัว copper ตัวนี้ดีกว่านะครับไอเนี้ยเบอร์นี้เลยเนี่ยแหละของ Skull Color เลยนะครับ อันเนี้ยไปซื้อใช้ได้เลย ใช้ทั้งได้ทั้ง พ่นแล้วก็ระบายเลยระบายเลยนะเนี่ยอย่างพ่นก็เป็นแบบนี้ ออกมา เวลาระบายก็จะเหมือนตรงท่อนที่มันเป็นสีทองแดงของด้านบนดาบตรงนี้ สันดาบเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ประมาณอย่างนี้ ทำไปในจุดที่เป็นชุดเกราะทั้งหมดเลยนะครับ แล้วทีนี้ต่อไปก็มาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยสีทอง สีทองผมจะใช้ตัวนี้นะ เป็น Star Bright Brass นะครับของไกอานอสนะเบอร์124นะครับ ระบายทั้งตัวเลยอันนี้ไม่ได้พ่นเลยสีทองเนี่ยใช้ระบายหมดเลยเนี่ยดูประกายมันเวลาระบายก็ยังวิ้งวับได้ประมาณอย่างนี้เลยนะครับ ระบายให้เท่ากันให้หมดให้ทั่วกันทั้งทุกจุดที่มันมีระยงระยางอะไรเงี้ยเก็บให้มันครบเลยนะครับทีนี้แล้วก็พอผ่านตรงนี้ไปปุ๊บตรงส่วนสีขาวเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยก็ตอนแรกเราพ่นสีดำ อันนี้ไปแล้วใช่ไหมเราก็ใช้บางพ่นตรงสีทองแดงตรงนี้นิดนึงแล้วก็เราก็เอาสีขาวเนี่ยมาพ่นเป็นไฮไลท์เข้าไปให้เป็นเงาๆประมาณอย่างนี้นะครับก็จะดู drop ๆเท่ๆลงมาหน่อยแต่ว่าตรงไอเนี่ยผมไม่ได้ใช้บางพ่นเอานะตรงนี้ใช้ระบายเอานี่ ถ้าระบายคล่องอย่างที่ผมเคยบอกทุกคลิปนะครับย้ำทุกคลิปเลยถ้าเกิดเราฝึกระบายให้มันคล่องๆมันออกมายังไงมันก็จะเรียบแหละ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องพ่นอย่างเดียวนะครับเพราะว่าจุดเล็กๆบางจุดเราไปบางพ่นมันเสียเวลาด้วยแล้วก็มันยากยังไงสุดท้ายต้องมาทาเก็บอยู่ดีนะครับเนี่ยผ้าคาดหัวก็เหมือนกันผ้าคาดหัวก็ระบายทั้งชิ้นเลย ประมาณอย่างนี้นะครับก็ออกมาก็เสร็จเรียบร้อยพอเสร็จปุ๊บทีนี้ส่วนของสี เงินตรงนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้นะ เบอร์104ของ Mr. Hobby นะครับสีชื่อกันโครมตัวนี้นะครับระบายเข้าไป ตามจุด เล็กๆตรงนี้สีเงินจะน้อยนิดนึงนะมันจะมีแค่ตรงเข็มขัด ที่มันเป็นรูปของกุญแจโบราณตรงนี้เนี่ยอันนี้นิดนึงอันนี้นิดนึงแล้วก็ตรงหน้าผงหน้าผากตรงนี้นิดนึง แค่นั้นเองแล้วอ๋อแล้วตรงหัวตรงนี้ด้วยบนเกราะ นะครับก็ใช้ระบายเอาไปได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ของส่วนของสีเงินทีนี้ส่วนสีดำตรงนี้ตรงผมแล้วก็ ตามตัวนี้จะมีตรงนี้ด้วยถ้าแอบสังเกตนิดนึงนะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ตรงเขาเรียกอะไรเหมือนปกใกล้ๆปกเสื้อที่ต่อกับสีขาวตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็น Mr. Hobby เบอร์ 92 Semi Gloss Black ตัวนี้นะครับระบายไปเหมือนกันนะครับทาแบบเก็บรายละเอียดไปอ๋อแต่ตรงผมตรงนี้ใช้พ่นเอานะตรง จะใช้วิธีการ เหมือนเกือบจะเป็นบังพ่นอะ <laughs> คือบังตรงส่วนสีน้ำเงินหน่อยนึงอะไรเงี้ยแล้วก็พ่นลงไปก่อนนะครับประมาณอย่างนี้แล้วก็ตรง เขาเรียกอะไรตรงปลายผมตรงนี้เนี่ย ที่มันจะออกเป็นสีอ่อนๆหน่อยผมจะใช้สีตัวนี้แหละไอ้สีดำตัวนี้แหละ ผสมกับสีขาวนิดนึงให้มันออกเป็นเทาๆแล้วก็ พ่นไฮไลท์ให้มันดูผมไม่เรียบเกินไปดูมีมิติขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับจะเป็นประมาณนี้ โอเคทีนี้ก็สีแดงเกือบลืมไปสีแดงตรงที่มันเป็นเหมือนเส้นเลือด ตามตัวเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้Max Ready เบอร์3นะครับเป็น Max Red ตัวนี้ ทาไปได้เลยตามจุด ต่างๆของ เล็กๆน้อยๆที่มัน โผล่ขึ้นมา ทีนี้พอเราทำสี โดยรวมของทั้งตัวเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะใช้วิธีการทำ shading ตบท้ายอีกหนึ่งทีเหมือนกับการทำ Another Rider ตัวอื่นเลยนะครับก็คือใช้เจ้าตัวนี้ Clear Smoke นะครับของ Skull Color เบอร์107ตัวนี้นะครับพ่นไปตามซอก ที่เราอยากให้มันมีเนี่ยตามขอบอะไรตรงเนี้ยที่เราแบบ เหมือน พ่นเกินไปหรือเวลาเราระบายเนี่ยอย่างตรงสีทองตรงนี้เราเวลาเราระบายสีมันจะออกมาเป็นสีทองที่เท่ากันหมดเลยใช่ไหม มันจะไม่มีไฮไลท์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไอ้ตัวนี้พ่นทำ shading นิดนึงเพิ่มขึ้นมานะครับก็วิธีพ่นก็ผสมให้มันเหลวๆนิดนึงแล้วก็พ่นรีดๆนะครับให้มันเป็นเส้นเล็กๆออกมาใช้ airbrush พ่นนะครับประมาณอย่างนี้ก็จะได้มิติเพิ่มขึ้นมาทั้งตัวเลยนะครับแล้วสุดท้ายจบงานก็มาจบด้วย clear ของ Max Lady ตัวนี้นะครับเบอร์8 Semi Gloss Clear นะครับก็คือจะเป็น clear กึ่งมันกึ่งด้านแต่ต้องผสมด้านเพิ่มไปอีกสักนิดหนึ่งนะเพราะว่า สี semi ของ Max เขาจะค่อนข้างออกไปทางเงานะครับนิดนึงก็เลยตบด้วย clear ด้านอีกสักหน่อยจะได้ออกมาดูแบบดิบขึ้นนะครับประมาณนี้โอเคอันนี้ก็จะเป็น โดยรวมนะครับของการทำสีของเจ้าตัวไกมุอันนี้จะเป็นส่วนของดาบดาบก็ไม่เหมือนกันวิธีการทำก็พ่นลงไปเหมือนกันแล้วก็จุดเล็กๆน้อยๆอย่างสีขาวกับสีไอตัว copper ทองแดงนี่ก็ใช้ระบายเอานะครับแล้วก็ตบด้วย clear smoke เหมือนกันเลยนะครับประมาณนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำแล้วดีต่อใจมากๆเลยนะตัวนี้ <laughs> คือด้วยความที่ผมชอบดีไซน์มันอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็รู้สึกว่าทำแล้วสนุกอ่ะแอบอยาก ทำตัวนี้ส่ง <laughs> ให้ผู้อุปการะแล้วแอบรู้สึกอยาก ได้มาทำเก็บไว้เป็นของตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าไกมุเนี่ยแบบจริงๆในเนื้อเรื่องตัว original เองก็ดีไซน์ผมค่อนข้างชอบในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะยิ่งพอมาเปลี่ยนเป็น Another Rider แล้วเนี่ยยิ่งค่อนข้างแจ๋วเลยเนี่ยอย่างผมอะไรเงี้ยมันดูค่อนข้าง work หน่อยเนี่ยแล้วข้างหลังเนี่ย ข้างในมี detail ด้วยเห็นไหมไม่ใช่ว่าแบบเขาทำมาทิ้งๆนะอะไรเงี้ยคือ คนทำสีก็ทั้งสนุกทั้งเหนื่อยแหละผมบอกไว้เลย <laughs> ถ้าคิดจะทำ Another Rider เก็บนะมัน ได้เรื่องทั้งสนุกด้วยแล้วก็เรื่อง detail ที่ค่อนข้างเยอะด้วยนิดนึงนะครับประมาณนี้โอเคก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะเท่าที่จำได้นะครับของการทำสีของตัวนี้นะครับจุดอ่อนของเจ้าตัวนี้มีแค่เรื่องหัวอย่างเดียวนะที่มันหลุดง่ายนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรเลยเป็นตัวที่ค่อนข้าง แนะนำให้ซื้อมาเก็บกันนะครับทำสีเล่นกันอะไรเงี้ยสนุกดีนะครับประมาณนี้โอเคขอบคุณพี่น้องมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับตัวนี้จะเป็น Another Rider ตัวสุดท้ายแล้วนะที่พี่น้องเขาส่งมาให้ทำนะครับเดี๋ยว ยังไงคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะเป็นการไปทำสีโซโดตัวอื่นต่อนะครับก็ เดี๋ยวผมพยายามจะรีบไล่ทำให้ครบ <laughs> ให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยจะได้แบบเปิดรับงานอื่นๆนะตอนนี้พอดีเริ่มมีพี่น้องที่ชมคลิปแล้วชอบ ไว้ใจอยากจะส่งงานมาให้ทำอะไรเงี้ยติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่าตอนนี้พอดีผมติดงานทำสีโซโดไรเดอร์ตัวเนี้ยอีกหลายตัวเลยนะครับก็เลยไม่อยากรับตัวนั้นมาดองไว้เพราะถ้าเกิดสมมติรับตัวนั้นมาดองไว้ก็คือเดี๋ยวรู้สึกไม่ดีอะถ้าเกิดจะต้องให้รอกันนานๆอะไรเงี้ยนะครับก็เลยขออนุญาตยังไม่รับงานก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะรีบทำตัวนี้ให้เสร็จเพื่อที่จะเคลียร์จบเป็นล็อตๆไปอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยว จะเปิดรับงานใหม่อีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับยังไงถ้าเกิดพี่น้องท่านไหน ดูแล้วสนใจอยากทำอะไรเงี้ยคือ อาจจะทักมาคุยกันก่อนก็ได้นะดูว่ามันเป็นยังไงอย่างโซโดเงี้ยถ้าสมมติแบบเจอเข้ากับตัวที่ผมจะต้องทำต่อไปในอนาคตอยู่ดีอะไรเงี้ยผมอาจจะทำแบบรวบกันไปด้วยเลยทีเดียวอะไรเงี้ยเหมือนตอนทำพวกGO อะไรที่มันต้องทำหลายๆตัวพร้อมกันอะไรเงี้ยGO2 หรือว่าพวก โอมา zi-o อะไรเงี้ยที่มัน 3-4 ตัวพร้อมกันไปเลยนะครับโอเคขอบคุณมากๆนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับ